วันนี้พาทุกท่านมาชมราคาอย่างเป็นทางการของ Lexus RX300 ตัว Model Year 2021 ได้ทำการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ละรุ่นย่อยจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และออปชันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับตัว Lexus RX 300 Model Year 2021 เป็นนำเข้า CBU ทั้งคัน มีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย เริ่มต้นจากตัว RX 300 Luxury นะครับราคาอยู่ที่ 4,250,000 บาท Lexus RX 300 Premium ราคาอยู่ที่ 4,750,000 บาท และตัวท็อปสุดนะครับ F Sport All Wheel Drive ราคาอยู่ที่ 5,360,000 บาท สำหรับรุ่น RX 350 และ RX 450h นะครับ จะเป็น Special Order นะครับ สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องติดต่อโชว์รูมเพื่อสั่งจองเป็นพิเศษนะครับ สำหรับมิติตัวรถของเจ้า RX 300 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 4,890 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,895 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,710 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,790 มิลลิเมตร และตัวเครื่องยนต์สำหรับ RX 300 นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว ขนาด 2.0 ลิตร พ่วงเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 238 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า หรือว่าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อในตัวท็อป สำหรับโหมดการขับขี่นะครับ หรือว่า Drive Mode Select สามารถปรับเปลี่ยนได้ 4 โหมดนะครับ โหมดแรกคือโหมด Normal โหมด Eco โหมด Sport และก็โหมด Sport S Plus นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น F Sport เท่านั้น ส่วนรายละเอียดออปชันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยจอดนะครับ หรือว่า Parking Support Brake นะครับ อย่างที่2นะครับมีการอัปเกรดตัวระบบความปลอดภัยนะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำแบบอัจฉริยะนะซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่2นะครับสำหรับตัว Auto High Beam นอกจากนั้นนะครับยังมีการเพิ่มสีตัวถังภายนอกเป็นแบบ Sonic Chrome และสีตัวถังภายนอก Sonic Iridium ส่วนในออปชันอื่นๆนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นแบบ Spindle Grille นะครับหรือว่าทรงนาฬิกาทรายเอกลักษณ์ของ Lexus ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเป็นแบบ Bi LED นะครับข้างละ 3 ดวง พร้อมกับตัว Daytime Running Light ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED นะครับพร้อมกับการดีไซน์ตัวกันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ พอมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 235 65 R18 และในรุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว ยางขนาด 235 55 R20 เส้นสายด้านข้างก็คือเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง พอมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับก็มาพร้อมกับตัวไฟท้ายเป็นแบบ Sequential LED นะครับทรงเป็นทรง L shape นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีการตกแต่งขนาดใหญ่ประกอบกับตัวท่อไอเสียปลายคู่ที่ให้ความสปอร์ตกับตัวรถด้วยนะครับส่วนฝาท้ายนะครับก็มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็นแบบ Hand Free Tailgate ไม่ต้องใช้มือเปิดนะครับด้านบนหลังคานะครับก็มาพร้อมกับหลังคา Moonroof นะครับเปิดปิดอัตโนมัติ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับสีการตกแต่งนะครับก็จะมีตัวสีดำ มีสี Orchard นะครับหรือว่าสีเบจตัวรุ่น Luxury กับรุ่น Premium นะครับ วัสดุ trim การตกแต่งนะครับรุ่น Luxury จะได้เป็นแบบ 3D Film นะครับส่วนรุ่น Premium จะเป็นแบบชิมาโมคุ ส่วนสีตัวถังภายในรุ่น F Sport นะครับจะมาให้เป็นแบบ Fair Red นะครับหรือว่าสีหนังเป็นสีแดง พร้อมกับการตกแต่งด้วย trim อลูมิเนียมนะครับ หน้าจอ display นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ Audio Control ขนาด 8 นิ้ว หน้าจอแสดงผลตรงกลางนะครับขนาด 12.3 นิ้ว ตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็ยังรองรับตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลการขับขี่บนบริเวณกระจกบังลมหน้านะครับเป็นแบบ Heads Up Display เครื่องเสียงของคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียงเป็นแบบ Lexus Premium Audio Surround Sound System นะครับมีลำโพงทั้งหมด 12 ตัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับระบบปรับอากาศนะครับก็ยังมาพร้อมกับระบบกรองอากาศในห้องโดยสารเป็นแบบ Nano E นะครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับก็จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 11 สีนะครับตามนี้เลย แล้วก็จะมีสีใหม่คือ Sonic Chrome กับ Sonic Iridium นะครับเพิ่มขึ้นมา นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว Lexus RX 300 ตัว Model Year 2021 นะครับ ถือว่ามีการเพิ่มเล็กๆ น้อยๆ มากเลยนะครับ ก็คือมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยนะครับ อัปเกรดระบบความปลอดภัย แล้วก็เพิ่มสีตัวถังนะครับ ราคาเฉลี่ยปรับขึ้นประมาณ 10,000 จนถึง 30,000 บาทนะครับ ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Luxury SUV นะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับก็จะมีความโดดเด่นนะครับตัวภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง แล้วก็การดีไซน์ที่ค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวนะครับ แต่ตัวราคาก็สูงกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควรก็เป็นข้อพิจารณากันนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ